สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณพี่อามีมากๆนะคะ พี่อามี สนับสนุนมาให้กับ หมิวน้อยนะคะ ให้ ดูแลหมิวน้อยนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณพี่อามีมากๆนะคะ ขอให้พี่อามีแล้วก็ครอบครัวของพี่อามีนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ เฮงเฮงปังปังทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะค่ะ วันนี้แม่น้อยก็ จะมาเล่าถึงน้องหมิวน้อยนะคะ น้องหมิวน้อยได้มาอยู่กับแม่น้อย คืนนี้เป็นคืนเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นคืนที่3แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากที่ไปเอาน้องมาจากทุ่งนานะคะ น้องมาจากทุ่งนา น้องที่บาดเจ็บตรงหางนะคะ ตรงหางก็ได้ทานยาเช้าเย็นแล้วก็ได้เช็ดด้วยน้ำเกลือเช้าเที่ยงเย็นนะคะ แผลน้องก็ยังอักเสบอยู่นะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ ส่วนน้องที่บาดเจ็บนี่ชื่อว่าน้องบุญช่วยนะคะ ส่วนอีกน้องตัวเล็กอีกตัวหนึ่งชื่อว่าน้องบุญเกิดนะคะ เขาเป็นตัวผู้ทั้งสองนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านช่วยสนับสนุนมา ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ แม่น้อยก็จะดูแลน้อง แล้วก็ เด็กๆบ้านสามบุญ ให้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลเด็กๆหมิวน้อยแบบนี้ค่ะ เขาได้เล่นของเล่นนะคะ เขาแบบมีความสุขมากเลยนะคะ ตามที่แม่น้อยได้นั่งดูน้องอยู่ในกรงนะคะ เพราะว่ากรงน้องอยู่ใกล้ๆแม่น้อยนะคะ แม่น้อยก็ได้เล่นกับน้องได้ดูน้องนะคะ เขาเล่นเหนื่อยแล้วเขาก็จะนอนนะคะ นอนแบบน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ เวลาเล่นกันเขามีเพื่อนนะคะ เพื่อน ของเขานะคะ เขาอยู่ด้วยกัน2ตัวนะคะ น้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเขากินอิ่มนะคะ พอเขาได้กินอิ่มแล้วเขาก็มีของเล่นเล่นนะคะ พอเขาเล่นเหนื่อยนะคะ เขาก็จะนอนพักผ่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็ร้องหิวแล้วอย่างนี้นะคะ โอ้เห็นแล้วก็ชื่นใจมากเลยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาหมิวน้อยค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญอีกครั้งนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะเนี่ยค่ะ ก็ รับชมนะคะ รับชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตเด็กๆหมิวน้อยด้วยนะคะ แล้วก็พี่บุญมีนะคะ พี่บุญมีแผลก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ถอดคอล่านะคะ ส่วนน้องบุญชูนะคะ ก็ แม่น้อยถอดคอล่าออกน้องก็ไปเกานะคะ แล้วมีแบบยังไม่ ไม่โอเคนะคะ ก็ยังทายาแล้วก็ใส่คอล่าให้น้องอยู่นะคะ ค่ะก็เนี่ยค่ะก็ต้องดูแลน้องไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คอล่าก็ยังไม่ถอดค่ะเนี่ยค่ะ ก็วันนี้ก็มีฝนตกนะคะที่บ้านสามบุญค่ะฝนตกลงมาค่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ค่ะก็กราบขอบพระคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ชมหมิวน้อยไปเรื่อยๆนะคะเอาความน่ารักของหมิวน้อยมาฝากคุณพ่อแม่ๆค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะสวัสดีค่ะ